สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม aUmerTV นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำกับดักนะเหมือนเดิม นะกับดัก TNT นะฮะก็ ที่จริงมันมี redstone ปนเปื้อนอยู่ด้วยใช่ไหมฮะก็ เขาอาจจะสงสัยนะก็เขาอาจจะรู้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็วันนี้ไม่ใช้ redstone นะฮะ ใช้แค่ TNT นะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ ก็เชือกนะเชือกอยู่นี้นะฮะก็ ต้นไม้ปุ๋ยต้นไม้นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในป่านะฮะโอเคมาสมมุตินะฮะตอนนี้คุณอยู่ในป่าคุณเห็นต้นไม้ มันจะมี อยู่เท่ากันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอเค ให้คุณวางนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บนี้นะฮะ อ้าว ได้แล้วโอเค วางฮะ วาง เอ้ย โอเคเนี่ยฮะก็ <coughs> มาดูกันต่อนะฮะ กดไอ้ข้างล่างด้วยนะฮะ อย่าเพ้อไปวิ่งนะฮะ ไม่งั้นนะตุ้มนะฮะ ชิบหายเลยเนี่ย คนนี้ก่อนนะฮะ อย่านะอย่านะ มา นะฮะ ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพก็ขออภัยด้วยเนี่ยฮะ เครื่องผมมันไม่ ดีพอเนี่ยก็ ดูได้เนี่ยไม่เป็นไรนะก็ โอเคมาดูก่อนเลยนะแล้วคุณปิดอย่างนี้เนี่ยก็ อย่าลืมนะที่สำคัญ ปิดตรงนี้ด้วยนะไม่ปิดไม่ได้ฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในป่านะในบ้านก็ได้นะแบบนี้นะฮะแต่อันนี้อยู่ในป่านะฮะ หรือว่าคุณจะวางเพิ่มเติมนะฮะวางให้ มันเหมือนภูเขา นะฮะก็ นี้นะฮะเดี๋ยวเสียงขึ้นแป๊บเนี่ย <coughs> โอเคฮะไปเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ถ้าเป็นหมู่ Survival นะฮะตายตั้งนานแล้วนะฮะก็ <laughs> ยังเหลือ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ subscribe เอา นะก็สำหรับนี้ bye bye ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะโอเคครับบ๊ายบาย